สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อคนโสด และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ชาวธาตุน้ำค่ะได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน และชาวพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะคะ EP นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสบางสถานการณ์นะคะ อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ Empress ค่ะ Hangman นะคะ ไพ่อัศวินถือดาบ และเป็นไพ่ Magician ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ มีชาววันพุธ มีชาววันศุกร์ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไปอ่านตามหน้าไพ่ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ สาเหตุเบื้องต้นตามหน้าไพ่นะ ที่ทำให้คุณกลายเป็นคนโสดจนถึงทุกวันนี้ก็คือ 1 เลยนะคะ มีคนเข้ามาแหละ แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับว่ามาแล้วมันไม่มีการพัฒนา คุยแป๊บๆก็หาย มาแป๊บๆก็ไป อะไรประมาณนี้นะคะ 2 เข้ากันไม่ได้ นะ คบกันมาสักระยะหนึ่ง รู้สึกว่านิสัยใจคอเข้ากันไม่ได้ ไลฟ์สไตล์ การใช้ชีวิตต่างๆ เข้ากันไม่ได้ ก็เลยต้องจบไป 3 นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่ามีคนเก่าๆวนเวียนเข้ามา มันเลยทำให้คุณเองเนี่ยยังตัดใจไม่ได้ แล้วก็เหมือนจะตัดใจก็มีเข้ามาอีกแล้ว ก็เข้ามาอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ทำให้คุณยัง move on ไม่ได้เนาะ 4 นะคะ ตัวคุณสเปคสูง <laughs> จะบอกว่าเลือกมาก มันก็ต้องเลือกนิดนึงอะนึกออกปะ นะคะ คือรักตัวเองมากขึ้น ก็เลยต้องเลือกมากยิ่งขึ้น อะ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ รวมไปถึงคนที่มีคนคุยด้วย ก็คุณก็คุยอะ มีคนคุย แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร ก็คุยไปก่อน ศึกษาไปก่อน อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงกรกฎาคม 2568 นะคะเป็นอย่างไรนะ ไพ่3ถ้วยค่ะ ไพ่ควีนถือดาบ2ไม้เท้าและเป็นไพ่2เหรียญนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะบรรยากาศนะสถานการณ์ในเรื่องของความรักนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมไม่มองว่านะคะตัวคุณเองสำหรับคนโสดแบบโสดสนิทเลยนะไม่มองว่าตัวคุณ เหมือนกับโฟกัสอนาคตมากกว่า นะคะแล้วก็ถามว่ามีโอกาสที่จะได้เจอใครๆหรือเปล่ามีค่ะมีเหมือนกันแต่ด้วยพลังงานของไพ่ควีนถือดาบอะค่ะเหมือนกับว่ามีเข้ามาแต่คุณตั้งดาบไว้ก็คืออย่าเข้ามาใกล้นะอะไรประมาณเนี้ยนึกออกปะ เอาแค่แบบว่าถ้าเข้ามาเป็นเพื่อนกันอะได้แต่ถ้าหากว่าถ้าจะเข้ามาจีบหรือถ้าจะเข้ามาแบบมากกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยตัวคุณยังไม่ได้พร้อมที่จะตั้งรับนะคะประมาณนั้นนะส่วนคนโสดที่มีคนคุยนะคะไม่มองว่าก็ยังคุยอยู่ค่ะนะก็ยังคุยอยู่ ยังจะเป็นการเขาเรียกว่าสถานการณ์ของคนคุยที่มามาหายหาย นะคะ มามาหายหายประมาณนั้น นะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกนะคะ สำหรับคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาดูกันว่า คุณกับคนที่คุณคุยอยู่อะ ต่างคนคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุน้ำก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะ ไพ่9ไม้เท้า3ไม้เท้า1ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่7ถ้วยชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่ไม่มองว่าตัวคุณน่ะ เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยละ เริ่มรู้สึกว่าคนคนนี้มีอะไรปิดบังหรือเปล่า คุยกับคนอื่นเยอะหรือเปล่านะคะ ให้เราเป็นแค่ตัวเลือกทางเลือกหรือเปล่า แต่เหนือสิ่งอื่นใดหมายมองว่าคุณก็รอเขาอะนึกออกไหมรอตอบแชทรอตอบข้อความรอคุยรอเจออะไรประมาณนี้คุณอยากให้เขาให้โอกาสคุณในการทำความรู้จักกันคุณอยากทำความรู้จักกับคนคนนี้เหมือนกับคุณรอเขาอะแต่ลึกๆแล้วคุณก็กลัว ว่า เป็นได้แค่คนคุยแล้วไม่มีการพัฒนาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคนคนนั้นนะคนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกคุยอยู่คนคุยของคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ไพ่6เหรียญค่ะ7ไม้เท้านะคะ9ถ้วย และเป็นไพ่1เหรียญชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะคนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ มีธาตุดินด้วยเนาะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยนะคะ มีธาตุน้ำด้วยธาตุเดียวกันกับคุณเนาะกรกฎมีนพิจิกอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คนคุยของคุณนะคะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนดีมีน้ำใจ ไม่รู้แหละว่าคุณแบบ support หรือช่วยเหลือเขาเรื่องอะไรก็ตามหรือจะเป็นการรับฟังอะไรประมาณนี้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนดีคนนึงเลยอะนะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรอะคุณพร้อมที่จะยืนอยู่เคียงข้างเป็นทีมเดียวกันกับเขาได้เลย นะคะแต่อีกใจหนึ่งตัวเขาเองไม่ได้ต้องการหรือไม่ได้อยากที่จะมีการพัฒนาที่มากไปกว่านี้ณปัจจุบันนี้นะในอนาคตไม่ว่าไม่นับนะคะณปัจจุบันนี้เขามองว่า ยังไม่ได้พร้อมที่จะพัฒนาไปมากกว่าที่เป็นอยู่ ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทั้งคนที่เป็นคนโสดและคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่9เหรียญโอ้ขึ้นมาเหมือนธาตุดินเลยคุณ นะคะสำหรับคนโสดเนาะ สามเหรียญค่ะ ไพ่8ไม้เท้าและเป็นไพ่เลเวอร์ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะสำหรับคนโสดแบบโสดสนิทเลยเนี่ยหมายมองว่าคุณก็ยังจะต้องโสดต่อไปเพราะคุณมีความสุข แบบโสดๆนี่แหละนะคะแล้วก็มีโอกาสพบปะพูดคุยพบเจอแต่ก็ยังหวงความโสดอยู่สำหรับคนโสดที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนหมายมองว่า มันมีช่องว่างในความสัมพันธ์อยู่จริงๆนะคะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลาในการทำความรู้จักกันมากขึ้นแต่ถามว่ามีความสนิทสนมกันมากขึ้นไหมใช่ค่ะในอนาคตมันจะมีความสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้มีสถานะที่เพิ่มมากขึ้นนะคะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอคำแนะนำนะคะ ไพ่ควีนถือถ้วย ไม่ใช่ควีนสิขอโทษค่ะคิงถือถ้วยและเป็นคิงถือเหรียญนะคะ เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าและเป็นไพ่ Judgment ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่บอกว่าโฟกัสตัวเองก่อนรักตัวเองโฟกัสตัวเอง มีอนาคตที่มั่นคงมีความสุขเป็นของตัวเองได้ก่อนนะแล้วส่วนคนที่จะเข้ามาหรือคนที่คุณคุยอยู่จะสามารถพัฒนาได้ไหมหรือเราจะเปิดใจได้หรือเปล่าอันนั้นอีก step หนึ่งให้เป็นหน้าที่ของเขาไม่ใช่หน้าที่ของเรานึกออกปะหน้าที่ของเราคือเราใช้ชีวิตให้ดีให้มั่นคงนะคะแล้วเวลาเหล่านั้นจะคัดสรรจัดสรรคนที่เหมาะสมให้กับคุณเองไม่ต้องรีบเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ